ก็วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่ อ่าบ้านนาอุดมมาแม่
โพนสวรรค์ค่ะ
โพนสวรรค์นะครับ บ้านของแม่นก นะครับ นาแกนะครับที่ เอฟ ซี รู้จักกันนะครับวันวันนี้เราเดินทางมาเพื่อที่จะมามอบ เงินสดนะครับจำนวนหนึ่งของพี่หมวย阿拉斯ก้านะครับ ซึ่งโอนผ่านพี่แอนแฟมิลี่มานะครับ ถ้าเราไม่มามอบให้แม่นะครับ เดี๋ยวพี่หมวยก็จะ เป็นห่วงอีกนะครับ วันนี้เราก็เลยเดินทางมามอบให้ เป็นเงินสดให้แม่นกนะครับ ของพี่หมวยนะครับ แปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ของยูทูบเบอร์นะครับ ก็ลุงช่างคนสวนผักด้วยรวมกันอีก สี่พัน บาท เป็นจำนวนเงิน
หมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ส่งมอบให้แม่นก ถึงมือแม่นกแล้วนะครับ พี่หมวยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอให้แม่นกมีกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
เช่นเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ
เรื่องเล็ก
ไม่
อ่ะ ครับ ดีแล้ว วันนี้เราก็มาทำตามวัตถุประสงค์นะครับ ที่พี่หมวยนะครับ เป็นห่วงแม่นก นะ เบื้องต้นก็ขอบคุณคุณยูโรธิดาเศรษฐีด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ได้ช่วยแม่นกเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะยูโรยูโรแม่ขอบคุณมากๆนะวันนั้น
ครับ
ตัดปัญหาแม่สุดยอดเป็นนางฟ้าคนหนึ่งของแม่นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ พี่อนุวัฒน์พูดหน่อยไหมนิดหน่อยไหม
ขอบคุณเอฟซี เลยก็ได้ครับ
อ่า
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงแม่เวลาเข้ามาคอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะคะขอบคุณทุกคนที่กำลังใจแม่ที่อยู่ได้
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะ เอฟ ซี ลุงป้า
ครับ
เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่าแม่จะหนีไปไหนจากลุงนะคะ
ไม่ต้องนอนร้องไห้นะ
ไม่ใช่ มัน
ไม่ ไม่ต้องนอนร้องไห้นะ
มัน
ไปดูแอร์ให้แล้ว ไปดูแอร์แล้ว คนติดแอร์ คนอ่อนแอคนอ่อนแอครับ
คนติดแอร์คนอ่อนแอร์ขอบคุณมาก
อ่อนแอก็คือ แม่ไปปรับไปถึง สิบแปด องศา ไปบอกแม่แล้วว่าปรับต่ำขนาดนี้แอร์มันทำงานหนัก
โอ้เย็นถึง เย็นถึงตับถึงไต
มันไม่
เย็นตับ
ทีนี้
เย็น
ถึงไตมันไม่
นะ
ถ้าสิบแปด
เย็นก็เลยร้องไห้
มันไม่เย็น
เหรอ
ครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานหนัก ช่างเขาบอกมาอย่างนั้น
อ๋อ
บอกให้แม่ปรับสัก ยี่สิบเอ็ด องศา ยี่สิบสอง ก็มันก็เย็นแล้วถ้ามันเป็นห้องที่ปิดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับ นะก็เป็นกำลังใจแม่นกนะครับ
ค่ะเช่น
ครับ
ไม่
กัน
ผม
ต้องท้อนะครับแม่
ไม่ท้อ
ครับ
นะ
ไม่ท้อค่ะไม่
ครับ
ลูกผู้ชายหัวใจไม่แพ้อยู่นี่
ครับครับ
ครับ
บางครั้งมันก็ต้องมี
ขอบคุณมากครับ
ครับมีท้อบ้างครับมีท้อบ้าง
มันไม่ใช่ตลอดท้อ
ครับมีพวกเราเป็นกำลังใจให้
จ้า
ครับ
ครับขอบคุณครับ
อยู่เคียงข้างกัน
ครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนขอบคุณมากทุกช่องนะ
เดี๋ยวถ้ามี ถ้ามีสินค้านะครับ มีสินค้าแม่นกอยู่นะครับ ที่ยังคงค้างอยู่เนาะ
จ้า
ทำใหม่ใช่ไหมแม่ หรือว่ายังค้างอยู่
ก็สั่งใหม่แล้วจะก็จะผลิตใหม่ถ้าคนสั่งมารับออเดอร์ไว้แล้วก็เดี๋ยวจัดการให้
น้ำพริก ถ้า ครับ ถ้า เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
ก็ฝากที่
ในทุกๆช่องนะครับ ก็สามารถ สนับสนุนแม่นก แล้วก็สอบถามแม่นกนะครับ เรื่อง เรื่องความเป็นอยู่ได้นะครับ ผ่านเบอร์โทรศัพท์
ไอ ดี ไลน์ค่ะ แม่นก นกน้อยแปดแปดนะคะแต่
แปดกี่ตัวครับ
แปดสองตัว
นกน้อยภาษาไทย
นกน้อยมีตัวอะไรบ้าง
มีแต่ภาษาอังกฤษ
N O I
มันอยู่ในเครื่อง
N
N O K
O N G
จำไม่ได้
N O นก
N O N K
ยะ
นกใช่ป่ะหรือว่า N O K
นก นกนกนก
นก
N O K
อือ
อ๋อ โอเคครับ
N O K
N O K แล้วก็ N O Y
ครับ
ใช่ป่ะครับ
แล้วก็แปดแปดจะ
ใช่ป่ะน้อยนะ
นกน้อย N O K ไอ
น้อย
K อ่ะบ้าน เราเรียก
N O K แล้วก็
K
N O Y ป่ะนกน้อย
เดี๋ยวจะให้ดูไม่นก
เอามาดูแม่เอามาดูก่อนเลย นะเดี๋ยวเอฟซีจะได้จะได้รู้จักเนาะว่าหลักฐานต่างๆเขาเรียกว่า
สามารถสั่งน้ำพริกนะคะ ผ่าน ไอดีไลน์ของแม่นกเลยนะคะ
ข้อมูลต่างๆนี่แม่นกมีมันเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะ
ตอนนี้ก็ เอ่อ
เพราะว่ามันเป็น
เอฟซีที่
พี่หมวยนะคะออสการ์นะคะ
เป็นเป็น ไอดีไลน์ต่างประเทศไง
ครับ
นะคะ
อยู่ในไลน์เหมือนที่แม่ส่งให้ผมนี่เปล่า
หรือว่า
มันก็ต้องดูที่เครื่องเขา
เอ่อผ่านช่องแรกนะ
ภาษาไทยทั้งหมดเลยทั้งผม
ก็มีการ หุ้นส่วนนะคะจากลุงป้าด้วยนะคะก็มี ช่องนะคะเขาเรียกว่าน้ำใจน้ำใจส่งที่นกนั่นเองนะคะ
ใช่ป่ะพี่อนุวัฒน์
นะครับ
นก
N O K K L A M แปดแปด
นกครามเหรอ
เขาเขาสะกดมาอย่างนี้
อ๋อนกครามนะพี่อย่างนี้
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ นกคราม
คือข้ามนามสกุลไง
ครับ
นกข้ามแต่เขาไม่เอาข้ามกลางแต่เอาคาม
นกครามแปดแปด
อือ
อืมอย่างเงี้ยนก คราม
N O K K L A M แปดแปด
แปดแปด
นะครับ
ไอ ดี ไลน์ใส่ ไอ ดี ด้วยใช่ไหมแม่เพราะ
ไอ ดีไลน์นะ
ไม่ต้องใส่ใส่แค่นี้ครับ
แม่ตั้ง ไอดีด้วย
แค่นี้เดี๋ยวก็จะค่ะ
เป็นไปเลือกใน ไอดี
อ๋อ
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเบอร์โทรมันยาว
ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรไม่เข้าเพราะมันเป็นเบอร์โทรต่างประเทศ
เบอร์ต่างประเทศมันคนละเครื่องกันเนาะ
ครับ ครับ
โอเคตามนั้นนะครับ
แล้วเบอร์โทรเมืองไทยล่ะแม่
ขอบคุณครับ
เบอร์โทรเมืองไทยศูนย์เก้าหกสองแปดสามห้าเจ็ดหนึ่งแปดค่ะเบอร์เมืองไทยนะคะ
ครับ ก็สามารถเข้ามาสนับสนุนน้ำพริกแม่นกนะครับ ก็จะได้ช่วยแม่นะครับเรื่อง ค่าไฟในแต่ละเดือนเนาะ ในช่วงที่แม่นกยังอยู่ที่นาแกนะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้แม่นกเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
สู้ต่อไปนะครับแม่
ขอบคุณครับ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 
สู้ค่ะสู้สู้ร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณมากนะคะเอฟ
ครับ
ซี ขอบคุณค่ะ
ห้ามไรร้องไห้นะ
พวกเราก็ล่ำลาเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดูเขาจะร้องไห้ตามแม่อีกนะครับ
อืม
โอเคนะครับแม่เข้มแข็งอยู่แล้ว
ค่ะ จ้า บางครั้งมันก็มีบ้าง
ครับ
มันไม่ใช่ว่าจะทุกวันมันไม่ใช่ไม่ใช่นิสัยแม่อยู่แล้ว
ขุดหลุม ขุดหลุม
ขุดแล้วนั่นไงไว้เนี่ยไว้
อ่าขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำมาครอบแล้วก็ตะโกนให้สุดเสียงเลยอ้ายออกไปเลยน้ำกัน
ทีนี้หมดแล้วเรารู้แล้วว่าอันไหนคือ
ครับ
เรารู้แยกแยะได้นะแล้วก็จะไปไหนต่อลุง
ครับ ก็ไปรับบุคคลสำคัญ
อ๋อ
ที่กกอกอีกหลายๆคน เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำโรงทานอยู่ที่ วัดศรีสำราญ นะก็ยี่สิบเอ็ดปีของ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้
ของหลวงปู่คำฟอง
ยี่สิบปีหรือสิบแปด
โนนสวรรค์บอก
ยี่สิบเอ็ดปี
วัดสำราญ
ยี่สิบปีแล้วเหรอ
ครับที่หลวงปู่คำฟองมรณภาพไปครับเป็นอย่างพระก็ได้นะแม่นก
ครับผม
ไปที่สุด
พระไม่มีวันตาย มรณภาพ
เดี๋ยว เอ่อขอขอความชัดเจนนิดหนึ่งพอดีเราเคยพูดว่าวัดศรีสำราญแต่แต่มีมีหลายคนบอกว่าวัดดอนสวรรค์ก็
วัดศรีสำราญครับ
วัดศรีสำราญครับ
อ่ะ
วัดศรีสำราญ
เอฟ ซี แสดงว่าเราพูดถูกแล้วตั้งแต่คลิปแรก
ไม่ใช่วัดดอนสวรรค์นะครับหลวงปู่คำฟองอยู่ที่วัด
ใช่ไหม อืม
ศรีสำราญ
อันนี้ขอแก้ข่าวเลยนะคะในคลิปเนาะ
หลวงปู่ อืม
ไม่ใช่วัดดอนสวรรค์ครับ
ค่ะ
หลวงปู่คำฟอง
โอเค
เขม
จาโร
เขมจาโร
ครับ
ค่ะ
เป็นนาที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก่อนที่ท่านจะเสียก่อนที่ท่านจะมรณภาพไป
ก๋วยเตี๋ยวลุงพลใช่ไหมพรุ่งนี้
ครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนลงทานผ่าน Family บ้านนามาแล้วก็ผ่านพี่นวัดมานะครับก็เดี๋ยวจะทำตามวัตถุประสงค์นะครับ
ของ ของแอนด้วยค่ะสองสองร้อย
ครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไม่ได้มอบ
ก็ตามนั้นนะครับ
เดี๋ยวไปมอบที่บ้าน
สองร้อยถ้วยเหรอ
ครับ
ครับ
สองร้อยบาทค่ะ
เออก็มีหลายท่านมันมีปริมาณหลายคนนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
มีคนเยอะก็มีคนน้อยก็มีร้อยนึงก็มีพัน
ครับ
จ้า
นึงก็มีห้าร้อยก็มี
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านออกทางช่องผมนะครับ
พวกเรา
ไปอยู่ช่องอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไป
พวกเราที่อยู่กับลุงช่างประสนผักก็จะเป็นกำลังในการออกไปทำโรงทานและก็มอบของทุกอย่างให้กับคนที่เขามารับ
ที่นาวันนี้ แก้ข่าว วัดศรีสำราญ
ก็คือการทานก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยของลุงช่างประสนผักนะครับ
วัดศรีสำราญเพราะเราพูดถูกตั้งแต่ คลิปแรกแล้วนะคะเนี่ย
โอเคนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดต่อ
ขอบคุณ
ใช่
ผ่าน
ค่ะถามแม่นกได้นะคะ
แม่นกได้เลยนะครับถ้าช่วยเหลือแม่นกนะครับดูผ่านไลฟ์สดนะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เปิดสร้างรายได้อย่างช่อง
ก็ยังเหลืออีก
ทำเป็นเปล่า
ร้อยชั่วโมงยังไม่ผ่านเลย
ก็อย่าลืมสนับสนุนคลิปแม่นกนะคะท่านใดที่ต้องการคลิปแม่นกนะคะติดต่อแม่นกที่ไลน์
อ๋อ ครับ อย่าไลฟ์บ่อยนะแม่ แม่ไลฟ์บ่อยนะแม่
ปล่อยเขาเขาเขาไม่มีเงินเลี้ยงลูกครอบครัว
จริงๆอ๋อถือว่าช่วยเขาเนาะ
เออช่วยเข้าไปไม่เป็นไรเราเราทำ
สาธุ
สาธุสาธุ
ใจได้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากใครมากวนก็ปล่อยเขา
ครับ ครับ
มองผ่านอย่าไปไปนั่นตอนแรกเราก็อาจจะอัดบ้างเงี้ย
ใช่
ครับ
เออแต่ก็ไม่นั่นหรอกใครอยากทำอะไรก็ทำเราไม่เป็นอย่างที่เขาเป็นอย่างที่เขาทำนะลุงเนาะ
ครับ
ครับครับครับ
ครับผม
รักเหมือนเดิมนะคะ
ครับเช่นกันครับแม่ครับ
สำหรับคลิปนี้
จ้า
เรา
ขอบคุณ
เดิน
จะเดินทางต่อ
นะฝากผลิตภัณฑ์
ทางปลอดภัย
นะครับ
ด้วยนะคะ
จ้า
วันนี้
คอลลาเจน
จ้าจ้า
เป็นกำลังใจให้แม่นกนะครับ
นะคะ อย่าลืมสั่งซื้อ
ค่ะ
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ด้วย